สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดใหม่สุประดิษฐาราม อยู่ติดกับวัดกลางบางแก้ว ตรงข้ามคือวัดตุ๊กตา ทั้งสามวัดมีดีที่แตกต่างกัน ใครมาแล้วเที่ยววันเดียวได้ทั้งสามวัดเลยครับ คุ้มค่าคุ้มเวลา เข้ามาภายในวัดกัน มีหลายจุดเลือกได้เลย มากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พระปางเสวยสุข หลวงพ่อใจดีดี ขอพรได้ตามปรารถนาเลยครับ ผ่านเข้ามาในบริเวณช้างเอราวัณ ลอดท้องช้างสามรอบเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และก็เสี่ยงเซียมซียักษ์ และก็มาไหว้ต่อเสด็จพ่อรอห้า และก็มาไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็เข้ามากราบไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรส และพระพี่นางสุพรรณกัลยา อยู่ใกล้กันมากราบไหว้ขอพร พระศิวลีองค์ใหญ่ เพื่อให้มีโชคลาภร่ำรวย แล้วก็มาเดินลอดพระราหูเพื่อสะเดาะเคราะห์สิ่งไม่ดีต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราให้หมดไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพระอุโบสถ และมานอนโลงศพเพื่อต่อชะตาชีวิตให้ดีและสดใสขึ้น และมาชมหน้าพระอุโบสถ สีทองสดใสเหลืองอร่าม และมีองค์พ่อพญานาคาเฝ้าอยู่หน้าโบสถ์สององค์ คราวนี้มาชมศิลปะพญานาคที่สวยงาม และน่าเกรงขาม และพระแม่ต่างๆ ชมความสวยงามของพญานาค ภายในถ้ำแสดงแสงสีอย่างสวยงาม ใครอยากมีของก็ลองดู มีกุมหาสมบัติแต่หยิบฉวยไม่ได้นะ มีกรุมหาสมบัติอีกมากมาย มีห้องน้ำบริการไว้หลายจุด ร่วมทำบุญกับทางวัดได้เลยครับ ด้านหลังวัด โอ้โหแฮะ สวยมากมาก ท่าน้ำของวัดลมเย็นสบายสบาย มุมถ่ายรูปของเด็กๆน่ารักน่ารัก ซื้ออาหารเลี้ยงวัว บริเวณลานจอดรถใหญ่กว่าที่เห็นอีกเยอะ ยามค่ำคืนหน้าวัด และภายในวัด สวัสดีครับ บ๊ายบาย